คูเปอร์ครับเล่นน้ำกันเร็ว
หนึ่งสอง นี่นะคะเมื่อกี้นี้เราไปเช็คอินเสร็จแล้วป๊าป๊า
เช็คอินเรียบร้อยแล้ว
welcome drink ก่อนขับรถมาเหนื่อยเหนื่อย
จะบอกว่า welcome drink ที่นี่เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าถึงแล้วสดชื่น
ใช่ คือแต่ว่าของแพททำไมเหลือครึ่งเดียวอ่ะ
อ่ะเอาปะ พี่ไปแอบกินแล้วเมื่อกี้
ทำไมป๊าทำอย่างนี้
ไม่ใช่พี่นะคูเปอร์หรือเปล่า
อ่ะคูเปอร์กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า
ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขนสัมภาระลงมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราจะไปดูห้องพักกันว่าสวยงามแค่ไหน
อ่าฮะ อ้าว
โอ
Happy birthday to you
้ เออ
Happy birthday to you
โอ้
Happy birthday Happy birthday
โอ้โห
Happy birthday to you เอ๊ อุ้ยแอบมีเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าด้ว
ทำซะสวยเลยอ่ะขอบคุณนะครับ
ย เราสองคนก็ถึงแล้วนะคะที่ The Rero
โอ
Herbal Escape นะคะป๊าป๊า
้ วันนี้นะครับคล้ายวันเกิดของปีโป้ด้วยแล้วก็
ใช่
มาไกลขนาดนี้คิดว่าแบบจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรก็คิดว่าแบบเดี๋ยวหาเค้กมาเป่ากันธรรมดานะ
ใช่แล้ว
แต่โหมีลูกโป่งน่ารักมีชื่อด้วยมี Happy Birthday ด้วย
Birthday ปีโป้
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะขอบคุณคุณแม่นะ
ครับผม
ขอบคุณลูกๆด้วยนะมีของขวัญด้วย
พวกเรามอบของขวัญให้ป๊าป๊ากันแล้วลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหมีความสุขอีกแล้วจะบอกว่ามีเพื่อนเนี่ยไม่ถึง10คนแล้วอันนี้จริงๆนะเพื่อนที่รักกันคือสังคม
พวกเรามอบของขวัญให้ป๊าป๊า ครับ
ในปัจจุบันเนี้ยไม่ได้สำคัญไปกว่าครอบครัวแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยคือมีความสุขกับครอบครัวมากที่สุดแล้วแล้วก็มันก็เป็นความสุขที่สุขจริงๆแล้วมันก็แบบไม่ต้องการอะไรแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มีน้องสองคนนี้มาขอบคุณนะขอบคุณลูกทั้งสองด้วยนะเดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะพาไปเล่นน้ำทะเลนะครับโอเคไหม้แต่ส่วนของขวัญเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาแกะให้ดูนะว่าเป็นอะไร
โอ้ เย Happy birthday ก่อนแล้ว Happy birthday to
คร
you
ับ
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to You Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
นี่ป่าป๊า
โอ้
Happy and Happy Birthday นะคะ
คือแบบมาแบบว่าคือพอมาถึงเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แล้วหนึ่งรอบนะครับ
ใช
แล้วก็ทางโรงแรมมีเค้กมาอีก
่
โอ้ มีความสุขมากเลยวันเกิดปีนี้เลือกที่ถูกมากๆมีความสุขมากเลย
ใช่แล้ว วันนี้นะคะป๊าป๊าแม่ก็จัดหาที่เพื่อป๊าป๊าเลยนะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางสถานที่ด้วยนะครับโอ้โห
ใช่
ถือว่าแบบให้เกียรติมากเลย
คือโรงแรมเขาน่ารักมากแม่แค่บอกว่าแม่อยากจะจัดเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าเขาบอกว่าได้เลยเดี๋ยวจัดเป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆให
ให้เกียรติมากเลย หรอนี่เขาเดินเอาเค้กแล้วก็พนักงานมากันหลายคนเลยให้เกียรติมากเลยขอบคุณมากๆนะครับ
้
ใครที่มีโอกาสมาหัวหินชะอำเนี่ยแถวเนี้ย
แม่แนะนำเลย
ที่นี่บอกเลยว่าวิวสวยมาก แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะ เดี๋ยวให้คุณแม่เขาพาทัวร์
ใช่
ว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างในที่นี่ เดี๋ยวให้น้องๆไปพักกันก่อน น้องๆหิวนมแล้วหิวนมแล้ว
หิวหิวมีหิวมี
หิวแล้วโอ้ นี่เด็กๆเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับ
แต่งหล่อมาเร็ว
ได้หลับไปหนึ่งตื่น ตอนนี้เขามีความสุขมาก และอีกอย่างหนึ่งเขามีความสุขที่สุดก็คือวันนี้ป๊าถูกหวยด้วย
เย้ เย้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 
วันเกิดหวยก็ออกวันเกิดนะครับ
Happy birthday to you
นี่ ด้านหลังของเราก็คือห้องพักของเรา
ใช
นะครับ ก็จะมีนี่
่
มีสระน้ำ
ด้านในก็จะมีแบบสระน้ำส่วนตัวเป็น
ครับ
pool access ส่วนตัวนะคะ
แล้วตรงนี้นี่เป็นสระที่เอาไว้พรุ่งนี้นะครับ
ใหญ่มาก
เราจะพาน้องสองคนเนี่ย
มาลง
ลงมาแช่น้ำ แต่วันนี้เราจะพาเขาไปเดินเที่ยวเล่นรับบรรยากาศลมทะเลก่อนนะครับ เด็กๆเล่นน้ำป่ะพรุ่งนี้อ่ะฮะวันนี้เดินเล่นแค่นี้ก่อนนะปรับสภาพก่อนนะลูกป๊าป๊ากลัวหนูไม่สบายถ้าหนูเดินทางมาวันนี้แล้วหนูลงน้ำเลยเดี๋ยวหนูจะไม่สบายนะรู้ปะ ห้ามงอแงนะพรุ่งนี้ค่อยเล่นนะ
ไหนหอมหน่อยหอมหน่อย
พรุ่งนี้ค่อยเล่นนะ
แม่หอมหน่อย อ่า
<laughs> เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆนะครับอยู่แบบ อย่างเนี้ย Family แบบดีมากแบบรู้สึกแบบอิ่มอุ่นนะรู้สึกว่าเป็นวันเกิดที่มีความสุข happy มากนะโอ้ไปมองทะเลกันลูก
Happy ทานอะไรคะป๊าป๊าเช้านี้
พี่ทานไข่ลาวา
<laughs> ไม่ใช่เช้านี้แม่สั่งอันนี้เป็นแบบว่า signature ของที่นี่ก็คือเป็น
ฮะ
Rero Breakfast
อุ้ยดีจังเลยมาเสิร์ฟให้ถึงห้องเลย
อืม ใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้แหละภารกิจที่สำคัญที่สุดของเราก็คือเราจะพาน้องแฝดเนี่ยมาเล่นน้ำทะเล
อือหือ
อยากรู้ว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงทำไมเราถึงพาน้องมาทะเลฮะมันมีเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่งก็คือตอนที่แคทท้องตอนนั้นน่ะ
อืม
เมื่อแคทรู้ว่าแคทท้องวันแรกเนี่ยแคทแพ้ท้องหนักเลย
ใช
ตั้ง่แต่วันแรกแบบยาวไปจนแบบแพ้หนักมากๆนะครับแคทท้องได้3
อืม
เดือนก็เลยแบบ ตัดสินใจว่าเฮ้ย3 เดือนแล้วเนี่ยอยากพาไปพักผ่อนก็หอบสังขารเลยนะใช้คำว่าหอบสังขารพากันไป
<laughs> ใช่เพราะมันลุกไม่ไหวเลย
ใช่ไปเที่ยวทะเลที่พัทยาระหว่างทางนี่คือแบบเหนื่อยมากเพราะว่านอนพักไปตลอดทางเลยแต่พอไปถึงที่ทะเลเนี่ยหายแพ้ท้องแบบหายไปเลยอ่ะ
หายแบบเป็นปลิดทิ้งเลย
จากที่แบบแพ้ท้องมากๆวันนั้นไม่แพ้เลยไม่แพ้แบบแม้แต่นิดเดียวจนเราแบบรู้สึกแบบกังวลว่าเฮ้ยน้องที่อยู่ในท้องเนี่ยเขาเป็นไรปะวะ
ใช่ จะเป็นยังไงบ้างจนเราเครียดว่าแบบเอ้ยสรุปว่าลูกเราเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า
เครียดนะเครียดเลย ใช่จากกินไม่ได้นะกลับมากินได้แบบ 100% อ่ะ
กินกุ้งหอยปูปลาแบบชิลมากอะป๊าอืม
ตกใจมากตกใจจนต้องพาไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชอ่ะ สมิติเวชศรีราชาอันนี้เรื่องจริงนะ
<laughs> ใช่
อยู่ที่นั่น2 คืนกับอีก3 วันแคทกินได้ปกติมากก็เลยในใจคิดว่าโอ้แสดงว่าเขาหายแล้วคือเขาบอกว่า3
ใช่
เดือนคนท้องเนี่ย3 เดือนจะหายเป็นปกติเราคิดว่าหุ้ยมันตรงขนาดนี้เลยเหรอพอ3
อ่า
เดือนหายละแต่มันไม่ใช่ฮะ
<laughs>
เดินทางกลับมาถึงบ้านวันที่3
แพ้ท้องเหมือนเดิม
กลับมาแพ้ท้องเหมือนเดิมก็เลยรู้เลยว่าเด็ก2คนนี้น่าจะชอบทะเลแน่เลย
ชอบทะเล อืม
คอนเทนต์นี้ก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่ออยากจะเห็นเขาว่าเฮ้ยเขาชอบจริงหรือเปล่าครั้งแรกที่เขาเกิดมาแล้วเขาลงน้ำทะเลเนี่ยเขารู้สึกยังไง
อ่าฮะ
สีหน้าเขาเป็นยังไงเราอยากรู้
ใช่แล้ว
และเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จรออากาศดีกว่านี้เราจะพาเขาไปและเราจะได้เห็นพร้อมๆกัน เอาละครับเรามาอยู่กันที่ชายหาดแล
ใช่แล้
้ว พร้อมแล้วจริงๆป๊ากับแม่นี่ก็ตื่นเต้นนะ
ว มาก
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นหนึ่งสิ่งที่ลูกยังไม่เคยทำตั้งแต่เกิดเป็นสิ่งที่เราแบบจดจำไว้นะว่าเฮ้ยครั้งแรกของลูกเราเนี่ยลงทะเลที่ไหนกี่โมงอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยไป
ใช่
เดี๋ยวเราพาเขาไป
ลุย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 
ลุยทะเลดีกว่า
อุ้ยน้ำใสป้า
อ่ะยืน
ป้า
ยืนคูเปอร์ครับเล่นน้ำกันเร็ว
อึ๊บ
นี่
อึ๊บ
เฮ้ยโดนทรายแล้วโดนทรายแล้วโดนทรายแล้ว
อึ๊บ อึ๊บ
โดนทรายแล้วเย้
หนึ่งสอง
จุงจุงจุง
จึง
เด้งหน่อยเด้งหน่อยคูเปอร์เด้งหน่อย
ดึง ดึง
ชอบมันเนี่ยไม่ร้องอ่ะ
ชอบป่ะลูก
เฮ้ยมองคูเปอร์มองตีด่าไปแล้วตีด่าไปแล้วตีด่าไปแล้ว
ไม่เคยเหยียบทรา ย
ดูนู่นฮะข้างหลังอะยาก็เป็นห่วงดูดิ ดูดิดูดิ
ตื่นเต้นไหมลูกทำไม
ดูดิ
คอป้าหนูม่วงอ่ะลูก
อ่ะเด้งเด้งเด้งกระเด้ง
ชู
คอปเปอร์เขาไม่ดึงเท้าออกจากทรายเลยนะ
เพราะว่าเขาดึงไม่ไหว
ไม่เขาอาจจะแบบแปลกๆชอบดูแต่คูเปอร์อ่ะเขาพลิกขาออกเห็นไหม
แม่พี่คูเปอร์เป็นไง
เขาพลิกขาออกเหมือนเขาจะแบบเป็นแบบว่ายื้อๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมดูเท้าคอปเปอร์หายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอลูก
ถึงหน้าเขาเป็นอย่างนี้เองนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
ไปแคทพาเขาลงน้ำเลย
จริงเหรอ
เออลงเลย
ไปแม่พาไปลงน้ำ
ไหนๆก็มาแล้วมา คูเปอร์เนี่ยก็เหมือนที่เห็นครับเขาเป็นคนไม่ชอบโดนน้ำหรืออะไรเลย
คือสองคนนี้ลักษณะนิสัยจะไม่เหมือนกันเลยพี่คูเปอร์ก็จะเป็นแบบสายหวานแบบว่าเป็นผู้ชายแบบหวานๆ
ใช่ ใช่ clean เรียบร้อยเรียบร้อยยิ้มยิ้มเนี่ย
น่ารักน่ารักยิ้มหวาน
แต่คอปเปอร์เนี่ยเขาเป็นแบบว่าสายแบบ
กัดผู้หญิง
ปาดเปรียวหน่อยชอบเล่นน้ำชอบอะไรเงี้ยเนี่ยเขาจะแบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยแต่
<laughs> ดูมองอย่าป๊าป๊าอยากลงมาก
เอาอย่างนี้ถ้าพี่คูเปอร์ไม่ชอบเล่นน้ำทะเลเนี่ยเดี๋ยวป๊าพาไปเล่นน้ำสระก็ได้แต่ว่าคอปเปอร์เนี่ยจัดดีกว่า
ได้ มา
คอปเปอร์เนี่ยจัดดีกว่า
ลองดูไหม ลองดูซะหน่อยไหมลองดูจะหน่อยไหมลองดูจะหน่อยไหมอ่ะหนึ่งสอง
รอ
โอ้คลื่นมันมาแรงคลื่นมาโอ้
กระแทก
โอ
ไปเดี๋ยวพาน้องไปเล่นน้ำสระดีกว่าไป้เล่นน้ำสระดีกว่า
ไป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 เล่นน้ำสระกันดีกว่า
ไม่สามารถลงทั้งตัวได้หรอกครับเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยยังเรา
อ่อนไปสำหรับเด็กๆเนาะ
เด็กยังอ่อนอยู่คือยังไม่ค่อยกล้าให้ลงเท่าไหร่นะครับ
พี่คูเปอร์อ่ะเขาง่วงนอนด้วยป๊าป๊า
หรอ
ตอนนี้เขาหลับแล้ว
หลับแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ ลูกป๊านางสาร้
โอ
ป๊าพาหนูมานอนหลับบนทะเล
ก็
และนี่นะครับคือการนอนหลับที่ทะเลครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับจำไว้นะครับวันนี้วันที่
<laughs>
17 มิถุนายนนะครับเขานอนหลับบนน้ำทะเลเลยนะครับ
เดี๋ยวแม่ขอเปลี่ยนคอนเทนต์นะคะเป็นคอนเทนต์การนอนหลับบนน้ำทะเล
<laughs> ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวชายหาด นี่เป็นการลงสระน้ำของเขา แล้วก็ลงห่วงยางด้วยนะครับ
นี่คือ vlog แบบว่าลงน้ำทะเลครั้งแรกแล้วก็ลงสระครั้งแรก
อ่ะฮะ ครับ ที่เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ซึ่ง
จริงๆอะสระเนี่ยเขาเคยลงสัก 2-3 วิมาแล้วเอาเท้าจุ่มแต่ว่า
อ่าฮะ อ่า
เนี่ยแอบมองเป็นเรื่องเป็นราวในครั้งแรก แล้วก็จดจำไว้เลยนะว่าหนูลงมาแช่น้ำอย่างนี้ที่หัวหินนะครับ
<laughs> เมื่อกี้นี้น้องคอปเปอร์นะคะ เพื่อนๆลอยจนเกือบถึงสระใหญ่เพราะถ้าลงไปตรงนั้นเป็นสระใหญ่ใช่ไหมลูก
เขาชอบมากเลยอะ
<laughs>
สงสัยที่บ้านต้องเปลี่ยนแผนแล้ว
ไม่ทำแล้วไอเป็น terrace ออกมานะคะ
น่าจะมีสระน้ำแล้ว
จะกลับไปทำสระว่ายน้ำแล้ว
<laughs> ชอบไหมครับหนุ่นบอกพี่ๆนี่หนูชอบมากเลยคร
<laughs> บอกพี่ๆไหม
ั บ
โอ
หนูนอนห่วงยางแล้วนะครับ
้ ป๊าป๊า
วันนี้นะครับเป็นวันที่ 18 นะครับก็เป็นครบ่วันเกิดเขาพอดีเลย
ใช 5 เดือน
5 เดือนเป๊ะเลย โอ้สำลัก
สำหรับ
เขาชอบสำลัก เก่งจังเลย ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
Happy birthday ดิเอ้า
Happy birthday to you Happy birthday ใครที่ผ่านมาหรือว่าตั้งใจจะมาเที่ยวแถวชะอำหัวหินเนี่ยปีโป้และแคทตี้แนะนำเลยนะครับ
Happy birthday ค่ะ
อย่างที่เห็นว่าน้องแฝดเห็นไหมสบายเลยมีความสุขมากๆ
happy มาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในยุคนี้เนี่ยที่นี่ปลอดภัยมาก บอกเลยว่าปลอดภัยจริง ๆ ครับการจัดการของเขาแบบดีเยี่ยม
ใช่
จากที่เรามา2 วัน เพราะว่าเราแบบก็เกรงๆแหละ
เออว่าจะเป็นยังไง
ทำให้คืนนี้เราอยู่เพิ่มนะครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เราเพิ่มไปอีก1 วันนะ
ใช่แล้ว
บอลมาแล้วบอลมาแล้ว คุณแคทฝากช่องทางติดต่อให้หน่อยที่นี่อยากมาทำยังไงบ้างครับ
บอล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  นี่นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาเหมือนแคทตี้ปีโป้นะคะแล้วก็น้องแฝด2คนนะ
ครับ ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือ Lilo The Urban Escape นะคะ คือแบบฟินมาก
สุดยอด ที่นี่การจัดการดีมาก
ใช
สะอาดปลอดภัยดูแลดีจริงๆและโดยเฉพาะห้องพักและวิวนี่ถือว่าสุดๆเลย
่ คือ บรรยากาศมันดีมากอะป๊า สุด อันนั้นคือห้องเรา
สุดๆเลย
นั่นคือห้องเรา
สุดๆมาก ขอบคุณมากนะครับที่ดูแลกันอย่างดี แล้วก็ห่วงยางนี่น่ารักมากเลยดูสิ
นี่ลอยไปลอยไปลอยไป ป๊าดูสิหันไปทางนู้นเป็นวิวทะเลด้วยนะน่ะ
ไปพาน้องเล่นไปงั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะจ๊ะ
ฟินมาก
เดี๋ยวขอพาน้องแฝด ทั้งสองเต้าเนี่ยไปว่ายน้ำก่อน ขโมยของลูกมาเล่นแล้ว
ตอนนี้คืออะไรเนี่ยป๊า
ก็น้องๆเขาไปอาบน้ำแล้วครับ เราก็เลยยืมห่วงยางเขามาใส่คอ
<laughs> มันไม่ไปอ่ะ
<laughs> จะไปได้ไงมันเล็ก
<laughs> ป๊าแข่งกันไหม
แข่งกันนะ
ไป ไปเร็ว
ไม่ไปไหนหรอ วันนี้บอกเลยว่าการมาเที่ยวครั้งนี้มีความสุขที่สุดตั้งแต่มาเที่ยวด้วยกันเลย
อิ่มสุขมากเมื่อก่อนน่ะเราเที่ยวกันสองคน
เพราะว่า ครั้งนี้มีลูกๆมาด้วยแล้วที่สำคัญคือหลายๆอย่างที่เป็นครั้งแรกของชีวิตของลูกเราเรารู้สึกมีความสุขมากไม่ว่าจะเป็นการลงน้ำทะเลการเล่นน้ำในห่วงยางที่แบบเขาไม่เคยทำมาก่อนแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเขามีความสุขคือแววตาเขาบอกเรามีความสุขสถานที่ก็ดีทุกอย่างดีห่มดเลยเป็นนั้นว่าแบบการเที่ยวครั้งนี้เจ๋งมากครับมีความสุขจริงๆแบบประทับใจมากๆนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหัวหินชะอำเนี่ย
ใช่ <laughs> คือแบบลุ้น ใช แม่แนะนำเลยค่ะ Lilo The Herbal Escape นะคะที่นี่คือแบบครบครันทุกอย่างนะคะคุณ
ครับแล้วก็ดูแลดีมากเลย
จะได้รับความสุขกลับบ้านเต็มอิ่มแน่นอน
อยากได้อะไรบอกเขาจัดให้หมดครับ
ใช่
เราไปกันก่อนนะแล้วครั้งหน้าเราจะพาน้องแฝดไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามครับ
รอติดตามนะคะ
เร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าติดใจเที่ยวแล้ว
คอปเปอร์คอปเปอร์ Family บอกนี่ลูกบอกป๊าป๊าที่ป๊าป๊าในนี้มีอะไรมาเปิดกันดีกว่า ไงสนใจหนูหน่อยครับแม่ค่ะ จุ๊ง อุ้ยเอ้ยเอ้ย
หมวกอีกแล้วเหรอ
เล็กอะ หมวกอีกแล้วเหรอดูดิดูดิ ดูดิอะไรป๊าป๊า
อ๋อ รองเท้า
อ้าวถูกต้องไหมนะ ดำเลยดำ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  ดำ
ใช่ อุ้ยไม่ใช่กระเป๋าเลย
<laughs> อุ้ยหมวกอุ้ยรองเท้าอุ้ยกระเป๋าอีกแล้ว ดึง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 โอ้ขอดูด้วยคุณป้าดูพี่ขอดูด้วย
โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอาห่วง
<laughs> คุณป้าขอดูด้วยป๊าป๊าหัวเราคุณป้าจึงจึง้
กระเป๋ามาอีกแล วเป็นหัวเสือนะครับที่มาก็คือพิซซ่าเสือพ่นชีส
ที่มาก็คือ
โอ้โหใจหายดูแล้วเด็กสองคนนี้จะถูกใจกับที่พักที่นี่แน่ๆครับเพราะว่าเนี่ย่
ใช
วันนี้เนี่ยเขาเตรียมห่วงยางมาด้วยคนละอัน
ใช่
แล้วแถมแบบชุดว่ายน้ำน่ารักด้วย
คือป๊าป๊าไม่ได้เตรียมห่วงยางไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำนะคะแม่เตรียม pool access ข้างหน้าไว้เลยลูกไม่ต้องเดินไปไกลนะคะเดินออกมาสามารถโดดตุ้มลงได้
แล้ววันนี้มีขนมเค้กให้ด้วยนะ
ใจเย็น
หนูมีขนมเค้กด้วยนะนี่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 เป็นไง
ว้า
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณที่นี่มากๆเลย
เวลาเราอยู่บ้านเราก็จะเซอร์ไพรส์กันจัดหนักใช่ไหมคะบ้านเราแต่ว่า
ครับ ครับ
มาที่นี่ก็
มีคนเซอร์ไพรส์เพิ่มอีกนะ
ใช่แล้วไม่ทิ้งนะเราก็ไม่ทิ้ง
อุ้ยตกใจตกใจ โอ้ไม่เป็นไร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 